คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการใส่ข้อความและตัวหนังสือลงในวิดีโอที่เราทำนะคะ ทำอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เข้าแอป CapCut นะคะ แล้วก็เลือกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วก็เลือกรูปหรือคลิปวิดีโอที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วรูปไหนที่เราไม่ต้องการ คลิกกากบาทเพื่อลบได้นะคะ แล้วเมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าเพิ่มค่ะ แล้วเราก็จะได้คลิปที่ต้องการนะคะ กดตัว T ค่ะ เพื่อเพิ่มตัวหนังสือค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลยนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดถูกเพื่อบันทึกค่ะ ถ้าเราจะแก้ไขนะคะ ให้เรากดที่ข้อความค่ะ แล้วกดที่ปากกานะคะ กดทุกครั้งที่ต้องการจะแก้ไขข้อความเลยนะคะ กดคำว่าข้อความตรงซ้ายล่างค่ะ กดคำว่าสไตล์ค่ะ แล้วให้เราเลือกสีตามแถบข้างล่างได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวตามที่เราเลือกแล้วนะคะ แล้วก็กดถูกเมื่อเราได้รูปแบบและสีที่เราต้องการนะคะ กดเครื่องหมายลูกศรเพื่อบันทึกภาพค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ